อี พี นี้นะคะก็ถึงคิวของคุณกรณ์ จาติกวณิชนักการเมืองรูปหล่อมากความสามารถที่กล้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงประเทศค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับรายการเรื่องเล่าการเมืองกันอีกแล้วค่ะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะก็ถึงคิวของคุณกรณ์ จาติกวณิชนักการเมืองรูปหล่อมากความสามารถที่ได้รับฉายารัฐมนตรีคลังโลกที่กล้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงประเทศค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันค่ะ ขอแวะปูพื้นกันสักเล็กสักน้อยกันหน่อยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของนามสกุลจาติกวณิชที่เรียกได้ว่าเป็นนามสกุลที่ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวค่ะ เพราะเป็นถึงนามสกุลที่พระราชทานแก่นายหลุยจาติกวณิชหรือชื่อเดิมซอเทียหลุยอธิบดีกรมตำรวจคนที่สองของประเทศไทย ซึ่งภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองสี่เจ็ดห้า ท่านก็ถูกปลดออกจากราชการ เนื่องจากมีความสนิทสนมชิดเชื้อกับราชวงศ์และให้พระยาบุเรศผดุงกิจนั่งตำแหน่งอธิบดีกรมตำรวจแทน นายไกรศรีจาติกวณิชลูกชายของนายหลุยจาติกวณิชได้สมรสกับนางรำพาพรหมโมบลลูกสาวของพระยาบุเรศผดุงกิจและได้ให้กำเนิดคุณกรณ์ จาติกวณิชที่โรงพยาบาล Princess Beatrice ประเทศอังกฤษเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยเจ็ด ทางด้านชีวิตสมรสค่ะ คุณกรณ์สมรสกับคุณวรกรจาติกวณิชมีลูกสองคนคือคุณการจาติกวณิชและคุณไกลสิริจาติกวณิชและลูกจากการสมรสครั้งก่อนของคุณกรณ์อีกสองคน นั่นก็คือคุณพงศกรมหาปรยะและคุณพันธมิตรมหาปรยะค่ะ ภายหลังจากจบปริญญาตรีสาขาปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ และได้รับเกียรตินิยมอันดับสองจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดประเทศอังกฤษ คุณกรณ์ก็เริ่มต้นชีวิตการทำงานในแวดวงการเงินการธนาคาร โดยเริ่มจากการทำงานเป็นผู้จัดการกองทุนในบริษัทที่ประเทศอังกฤษ สาม ปี ก่อนที่จะเดินทางกลับมายังประเทศไทย ใช้ชีวิตต่อในตำแหน่งผู้บริหารบริษัทสินเชื่อที่เกี่ยวข้องกับวงการการเงินหลายปี จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลังจากอิ่มตัวในเส้นทางอาชีพเดิม คุณกรณ์ก็ได้ตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะก้าวเข้าสู่เส้นทางทางการเมือง ยอมทิ้งเงินเดือนจากบริษัท เจ พี Morgan ที่ตอนนั้นนะคะว่ากันว่าได้ราวๆเดือนละ หก ล้านบาทไว้เบื้องหลัง คุณกรณ์เข้าสู่เส้นทางทางการเมืองในร่มเงาของพรรคประชาธิปัตย์จากการชักชวนของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เพื่อนรักนักเรียนนอกเมื่อครั้งเรียนอยู่ที่อังกฤษ แม้ในช่วงเวลาเริ่มต้น ทั้งคุณกรณ์และพรรคประชาธิปัตย์จะต้องเจอกับกระแสทักษิณ fever แต่กระแสทักษิณ fever ก็ไม่อาจหยุดยั้งคุณกรณ์ได้ เพราะคุณกรณ์สามารถชนะการเลือกตั้งจากการลงสมัครเป็นสสเขตยานนาวา ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถือเป็นหนึ่งในสี่สสกรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์ที่สามารถรักษาฐานที่มั่นไว้ได้ คุณกรณ์ได้สมญานามจากสื่อมวลชนว่าหล่อโยง ซึ่งเข้าชุดกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้สมญานามว่าเป็นหล่อใหญ่ เสริมด้วยนายอภิรักษ์โกษโยธิน อดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ก็ได้สมญานามว่าหล่อเล็ก และหม่อมหลวงอภิมงคลโสนกุลที่ได้สมญานามว่าหล่อจิ๋วค่ะ นอกเหนือจากความหล่อที่โดดเด่นแล้ว ในด้านความสามารถก็เด่นไม่แพ้กัน โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายกรณ์ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ ซึ่งในขณะนั้นเผชิญหน้ากับวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ นายกรณ์ได้ออกนโยบายเด็ดไทยเข้มแข็งและเช็คช่วยชาติ ที่แจกเงิน สองพัน บาทให้กับประชาชน ซึ่งมีข้อครหาว่าเป็นนโยบายประชานิยม ซื้อเสียงแบบอดีตนายกท่านหนึ่งหรือไม่ แต่ในท้ายที่สุด นโยบายชุดดังกล่าวก็ออกดอกออกผลค่ะ ช่วยให้ประเทศไทยพ้นวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ได้อย่างปาฏิหาริย์จนทำให้ชื่อของกรณ์ จาติกวณิชได้รับสมญานามจากนิตยสาร The Banker ให้เป็นรัฐมนตรีคลังโลก จนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้เวลาแยกย้ายกันเติบโต คุณกรณ์ได้ตัดสินใจแยกทางกับพรรคประชาธิปัตย์ออกไปตั้งพรรคการเมืองใหม่ในนามพรรคกล้า ส่วนสาเหตุที่ลาออกมานั้น ก็ได้ลือกันว่าเป็นเพราะไม่พอใจนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคที่ได้มีการผลักดันให้นายปริญญ์พานิชภักดิ์นักธุรกิจหน้าใหม่ในเวลานั้น ขึ้นมาทำหน้าที่หัวเรือคุมทีมเศรษฐกิจของพรรคแทนคุณกรณ์แต่ยังไม่ทันที่จะได้ฟอร์มทีมงานกล้าของตนเองดี ก็ต้องมาเจอกับงานยากหลังมีกระแสใช้สูตรเลือกตั้งแบบหารหนึ่งร้อยขึ้น ซึ่งผลพวงจากการใช้สูตรนี้ก็ทำให้เหล่าบรรดาพรรคการเมืองขนาดเล็ก และพรรคการเมืองเกิดใหม่ต่างก็ต้องปรับตัวกันยกใหญ่ค่ะ กระทั่งมีข่าวว่าคุณกรณ์ลาออกจากพรรคกล้าไปร่วมกับพรรคชาติพัฒนา และเป็นที่คอรหากันอย่างมากนะคะว่าทิ้งพรรคที่ตนเองตั้งได้อย่างไร แต่สุดท้ายก็ต้องออกมาเคลียร์ใจกันแล้วนะคะว่านี่คือการรีแบรนด์ระหว่างพรรคชาติพัฒนากับพรรคกล้า กลายเป็นพรรคชาติพัฒนากล้า สมาชิกพรรคกล้าเก่านั้นก็ยังอยู่ และก็จะมารวมกับพรรคชาติพัฒนาสู้ศึกเลือกตั้งครั้งถัดไป ท้ายที่สุดแล้วถึงแม้ว่าคุณกรณ์นะคะจะถูกแซวอยู่บ่อยๆว่ากล้าได้แต่พูด แต่ผลงานที่ผ่านๆมาของคุณกรณ์นะคะก็น่าจะพอพิสูจน์ได้ว่าความสามารถของคุณกรณ์นั้นของจริงแค่ไหน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี ของคุณกรณ์ จาติกวณิชค่ะ และใน อี พี หน้านะคะก็อย่าลืมติดตามกันค่ะว่าจะนำเรื่องเล่าของใครคนไหนมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟัง และก็อย่าลืมกดติดตามนะคะสำนักข่าวการเมืองตามช่องทางต่างๆ ดังต่อไปนี้ได้เลยค่ะ